ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาติดตามลีกตุรกีกันนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเพียวบุมบิมก็มีลงสนามให้กับซาริเย่ซึ่งพบกับทีมเติร์กฮาวายอลารีนะครับและก็เป็นเติร์กฮาวายอลารีที่สามารถเอาชนะซาริเย่ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับ แต่ว่าก็เล่นกันแบบสูสีคู่คีนะครับ วันนี้ก็ต้องยอมคู่แข่งจริงๆนะครับซาริเย่ฟอร์มไม่ค่อยมาเลยครับ ตัวตบก็ทำคะแนนกันได้น้อยทุกคนนะครับ ซึ่งเมื่อวานคนที่ทำท็อปสกอร์สูงสุดก็คือตัวบอลเร็วเบกัมนะครับทำไป สิบเอ็ด แต้ม ในขณะที่บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำรองท็อปสกอร์ไป แปด แต้ม คิมเบอร์รี่ทำไป หก แต้ม และเพียวทำไป สอง แต้มครับ ดูจากคะแนนแล้วก็เห็นได้เลยนะครับว่าบอลบุกของซาริเย่นั้นทำลายเติร์กฮาวายอลารีไม่ค่อยได้ ซึ่งสาวไทยของเราเพียวบิมก็ถือว่ายังมีเกมรับที่ดีนะครับ ช่วยการรับได้ดีมาก ในขณะที่การบุกบุ๋มบิ๋มก็มาเป็นรองท็อปสกอร์ถือว่าในภาพรวมของทีมอาจจะไม่ค่อยมา แต่บุ๋มบิ๋มถือว่ามาเป็นอันดับที่สองในการช่วยทีมทำแต้มเลยนะครับ สู้ๆนะครับสาวๆซาริเย่นัดหน้าเอาใหม่ครับ